สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกับกัปตันเมทิเรียลนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการติดตั้ง External Hard Disk นะครับ หรือว่า Hard Disk ภายนอก ถ้าพูดกันภาษาง่ายๆเนาะส่วนการวิธีการเลือกใช้ก็หาดูในอินเทอร์เน็ตเอานะ <laughs> ว่าคุณจะใช้ยี่ห้อไหนหรือว่าความจุเท่าไหร่ก็ตามความเหมาะสมที่คุณจะใช้งานเนาะส่วนของผมที่ซื้อมาเพิ่งจะทำการติดตั้งหรือว่าใช้งานวันนี้แหละ ก็เป็นยี่ห้อ SEAGATE เนาะความจุอยู่ที่สองเทราไบต์ตัวนี้ ก็คือ สองพัน กิกะไบต์นั่นแหละ ส่วนก่อนที่เราจะทำการใช้งาน เราก็ต้องทำการ format มันก่อนเนาะ format แล้วก็เลือกไฟล์ System เนาะก็คือเพื่อจะกำหนดว่า External เนี้ยจะให้มันใช้งานได้กับระบบ Windows หรือว่าระบบ Mac หรือระบบอื่นๆ เราก็ต้อง format แล้วก็เลือกไฟล์ System ก่อน ส่วนก่อนที่เราจะเชื่อมต่อแล้วก็มาดูก่อนว่ามันมีอะไรมาให้ ก็คือมี ยู เอส บี เนาะ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ฝั่งเนี้ยที่ไว้ใช้เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ ส่วนฝั่งนี้เป็น Proprietary Connect เนาะก็คือไว้เสียบเข้ากับ External เรา เนี่ย ฝั่งนี้ก็ไว้เสียบกับคอม แล้วก็พอเสียบเชื่อมต่อแล้วก็ทำการ format เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการ format ก่อนจะเริ่มใช้งาน โอเค เรามาดูกันเลย เราเสียบนี่เข้ากับคอมเนาะ คือพอร์ต ยู เอส บี สามจุดศูนย์ เครื่องผมอยู่ฝั่งนี้ ก็เชื่อมเข้าไป โอเค ทีนี้เรามาดูที่หน้าจอเลย
อ่าโอเคครับ พอเราเชื่อมต่อพอร์ตเข้ากับคอมพิวเตอร์แล้วเนาะ ตอนนี้เราจะทำการ format ก่อนที่เราจะทำการ format แล้วก็ต้องมาที่ This พี ซี เออไอ้คอมผมเป็นระบบ Windows นะ ไม่ใช่ระบบ Mac นะ ส่วนการ format ก็น่าจะคล้ายๆกัน ผมไม่เคยใช้ Mac อ่ะ ก็มาดูในระบบ Windows ก่อนแล้วกัน เพราะว่าผมไม่มี Mac โอเค ขั้นตอนแรกเรามาที่ This พี ซี พอเราเข้ามาที่ This พี ซี แล้วก็จะเห็นไอ้ฝั่งเนี้ย ไอ้ตัว Backup เนี่ย ก็คืออยู่ตรงนี้ Backup พักที่ผมซื้อมาใหม่ ตัวนี้ก็คือยังว่างเปล่าอยู่ ตอนนี้เราจะทำการ format มันเนาะ ได้ได้ E ได้ C ได้ได้ D ได้ E เนี่ย ตอนนี้มันจะเป็นได้ E โอเค พอเราจะทำการ format แล้วก็มาวางเมาส์วาง cursor เราไว้ตรงตรง backup เราเนี่ยแล้วเราก็คลิกขวา คลิกขวาแล้วเราก็เลื่อนลงมา ตรงที่คำว่า format เราก็คลิกเข้าไป ตัวนี้ก็จะมีเด้ง pop up ตัวนี้ขึ้นมา เด้ง pop up ตัวนี้ขึ้นมา ตัวที่สำคัญที่เราต้องตั้งก็คือ เราต้องเลือกก็คือ file system ตรงเนี้ย เรามาเลือกตรงที่ drop down มันจะมีสอง choice ให้เลือกเนาะ ก็คือ เอ็น ที เอฟ เอส ตัวเนี้ย default ตัวเนี้ยก็คือ ถ้าเกิดคุณเลือกตัวนี้ก็คือมันจะใช้ได้เฉพาะระบบ Windows เท่านั้น คุณจะไปเสียบเข้ากับ Mac ระบบ Mac พวกเนี้ย มันก็จะไม่สามารถอ่านไอ้พวกไอ้ hard disk ของเราได้ External hard disk ของเราได้ แต่ถ้าเกิดคุณเลือก exFAT ตัวเนี้ย มันก็จะใช้ได้ทั้งระบบ Windows แล้วก็ระบบ Mac งั้นผมแนะนำก็คือคุณต้องเลือก exFAT โอเค พอคุณเลือก exFAT เรียบร้อย คุณก็ต้องทำการกด Start ก่อนที่จะกด Start ถ้าเกิด Backup ของคุณเป็น <coughs> ของเก่าหรือว่าของมือสอง ที่ผ่านการใช้งานมาแล้วของคนอื่นอย่างเงี้ย คุณจะทำการ format ผมแนะนำให้ให้ให้คุณติ๊กตัวนี้ออก ตรงหน้าต่างตัวนี้ ตรง Quick Format เนี่ยออก แล้วค่อยกด Start แต่ของผมเป็นของใหม่ไง ผมก็ไม่ต้องติ๊กออก โอเค พอเราเลือกตัวนี้แล้วเนาะ File System เป็น exFAT เรียบร้อย ผมก็จะทำการ Start ก็คือเริ่ม Format พอเริ่ม Format มันก็จะเด้ง Pop up ตัวนี้ขึ้นมา Format Backup Plus โอเค มันถาม แล้วก็กดโอเค Pop up ตัวนี้ รอสักพัก สักครู่ เดี๋ยวมันจะให้กดโอเค แล้วก็จะทำการ Format เสร็จเรียบร้อย ก็จะสามารถเริ่มใช้งานได้ รอสักครู่ครับ คลิปนี้ผมไม่ตัดเลยนะ ก็คือให้เห็นเลยว่ามันมันนานแค่ไหน รอ pop up โอเค มันก็จะเด้ง pop up ว่า format complete คือ format เสร็จสมบูรณ์ โอเค แล้วก็กดโอเค แล้วก็ปิดไปเลย แล้วก็เปิด เนี่ย เราก็ได้ไดรฟ์ของเรามาเรียบร้อยฮะ ไดรฟ์ของเราเรียบร้อย ก็คือสามารถใช้งานได้แล้ว ก็มีประมาณเท่านี้ครับ ไอ้ฮาร์ดไดรฟ์ของคุณหรือว่า External ของคุณก็สามารถเสียบเข้ากับระบบ Mac หรือว่าระบบ Windows ได้ทั้งสองระบบ เพราะว่าเราเลือกเป็น exFAT โอเค โอเคครับ คลิปนี้ผมก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับคนที่ซื้อ External Hard Disk Hard Drive ใหม่เนาะ แล้วก็ยังไม่รู้ว่ามันจะสามารถใช้งานก่อนจะใช้ใช้งานจะต้องทำอะไรยังไงบ้าง ก็มีแค่นี้ทำการ format มันก่อน แล้วก็คุณก็สามารถใช้งานได้ ส่วนที่ผมสอนนี่ก็เป็นระบบ Windows เนาะ โอเค หวังว่าจะมีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องกัปตันเมทิเรียลด้วย โอเคครับ คลิปนี้ผม